My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ขับรถออกจากจังหวัดระนองนะครับ เพื่อที่จะไปทางด้านจังหวัดชุมพรนะครับ เจอร้านขายของฝาก นะครับ แล้วก็ ด้านข้างร้านก็มีสวนทุเรียนนะครับ ถึงบอกว่าเป็นญาติเขา ห้ามบุกรุกนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วก็โอเค นะครับ ทุเรียน หมอนทองครับ ทุเรียนหมอนทอง ห่างกันประมาณ 6 เมตรนะครับ ระยะห่าง 6 เมตร น่าจะได้ประมาณ 4 ปีถึง 5 ปีครับประมาณนี้นะครับ ก็สวยงามครับ ใบโอเคนะครับ ไม่รู้ว่ามีผลผลิตหรือยัง หมอนทอง ต้นที่ ฉ่ำน้ำก็มีต้นนั้นรู้สึกว่าจะฉ่ำน้ำนะครับ อันนั้นดูแล้วน่าจะเป็นชะนีนะครับ ดูใบดูแล้วน่าจะเป็นชะนี อันนี้หมอนทองหมอนทองนะครับ ปลูกแบบไม่ได้ยกโคกครับ พื้นก็เทนะครับ พื้นเทไปทางด้านโน้นนะครับ ตอนนี้สูงตรงโน้นต่ำเทไป แต่ปัญหาคือว่า แต่ละจุดนี่ ตะปุ่มตะป่ำครับ พื้นที่ไม่เรียบ นะครับ เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมอะไรหนองคกก็มีนะครับ ถ้าเกิดน้ำฝนตกมามันก็จะขังนะครับ ขังมันไม่ไหลไปนู่นนะครับ มันจะมีขังตามหลุมต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อาจทำให้มีปัญหาได้นะครับ เรื่องของการระบายน้ำถ้าฝนตกหนักๆน้ำก็จะขังแน่นอน นะครับกว่าจะซึม แต่ก็คงไม่นานครับเพราะเป็นที่สูง ลาดไปทางด้านนู้นนะครับ ก็เจอทุเรียนข้างทางนะครับ ของจังหวัดระนองนะครับ ก็ ถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะครับ ว่าเขาปลูกกันแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ต้นแบบเสริมรากนะครับ ดูว่า เสริมราก ไม่รู้ว่าปลูกก่อนปลูกหลังนะครับ แต่ตัวที่ไม่เสริมเนี่ย ฝั่งนี้ก็ไม่เสริมอันนี้ไม่เสริม อันไม่เสริมกับงามกว่า โตกว่า หรืออาจจะปลูกคนละปี แต่รุ่นรูปดูรูปทรงแล้วน่าจะปีเดียวกัน กับนู้น นะครับ เสริมรากดูแล้วไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วเป็นต้นไม้ขี้โลกยังไงไม่รู้นะครับ ผม ไม่ชอบครับ ทุเรียนเสริมราก นะ เสริมรากอยู่1ต้น2ต้น3ต้น4ต้น5ต้นนะครับเสริมราก แถมต้นคู่ด้วยตรงนี้นะครับ ไอ้ต้นนั้นไม่เสริมรากกับงามนะครับ ตัวเสริมรากกับไม่ค่อยงามเท่าไหร่ นะครับ ด้านในนู้นน่าจะโตแล้วนะข้างในป่านู่น สูงใหญ่ละต้นเก่าแก่นะครับ นู่นนะสูงใหญ่ผมจะรูดเลยนะครับ นู่นนะสูงเลยฮะ สูงเป็น10 เมตรเลย อาจจะเป็นทุเรียนโบราณ นะ โอเคครับ ผ่านมาเจอสวนทุเรียนสวยๆก็ถ่ายมาให้ดูกันนะครับ เพื่อแต่ละพื้นที่เขาปลูกกันยังไงนะครับ อันนี้ลาดเทไม่ได้ปลูกไม่ได้เสริม ไม่ได้ยกโคกนะครับแต่มีปัญหาเรื่องพื้นไม่เสมอนะครับเป็นหลุมคก จุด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 นะครับ น้ำท่วมขังได้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ